บายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อเบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาหับส้มส่องน้องคำพี่น้องเลย ฝากเป็นอบอกความใจฝากเป็นกำลังใจน้องคำนี่เด้อ เบิดทุกท่านเนาะ บ่ได้ค่อยมีเวลาพี่น้อง คนน้อยแล้วหลังพากันย่างมา
เจ้ามั่งไงเอาเจ้ามั่งไง
โดย มีจืดเป็นเห็ดปลูกผักพี่น้อง เยี่ยมมีจืดจังใส่ตัวนี้ อ่าน้ำหมอกแห้งเลยเนาะยายเนาะ อ่าเธอผักยายงามมาเลยเด้
เอากระปุก
อายายอะ มีจืดพี่น้องเพิ่นสิปลูกผักเพิ่น
สำบายดีพี่น้อง
อืม กับบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเลย โอ้เห็นแล้วล่ะมายาย อันนั้นบ่
มันโผล่ลงไป
บ่ใหญ่จักเทื่อนะกกอันนั้นน่ะ ผักหอมบัวนี่ นี่เพิ่งปลูกเนาะปลูกประมาณได้สองอาทิตย์แล้วประจัก
ยังได้ติดตาย
ทิดปลายปะยาย อ๋อหมอกแห้งๆ เสียงหมอกตกกำลังกระซีปึกปักปึกปักเนี่ย อากาศเย็นคือสิแดดแห้งเมื่อนี้น้ำหมอกแห้ง บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เฮ็ดบดออกมาจากเนาะ ป้าทุ คนคิงลุก หนาว
ก็พลิกมาเงินไปหาเงิน
ปอได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่แต่เฮือนแต่ซานยันพี่น้องเบื่ออยู่ ผักเบิ่งผักส้มน้องข้ามไม่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจะข้าวเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ก็บ่ได้จะข้าวลูกน้อยพี่น้อง
แม่น
ข้าวลูกน้อยก็ใช้ก็บ่ได้ ข้าวเบื่อข้าวหน่ายได้
เมื่อนี้ก็แม่ใหญ่จิ้มสิไปบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย
เออสิไปบ้านโน่นกู
ไปนอนผู้บ่ยาย
นอนพูดว่ามึง
โอ้ เพิ่นก็สิไปนอนพุ่นเหมือนกันนะ
ตั้งบุญน้ำแม่ใหญ่นวล แม่บ่าวฮิต
อืม ตั้งบุญนำแม่ใหญ่นวลตา
บ่าวบอย ตั้งบุญน้ำแม่บ่าวบอย รถพักแล้วก็สิเมื่อ
โอ้ พอพักแล้วเพิ่นก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้อง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อีกรอบพี่น้องเลย อ้ายไอคิวอยู่ผู้เดียวบ่แม่ไปล้างมือ ก็ได้กำลังกินข้าวแล้ว ห้วยเฮ้ย ห้วยเอ้ย เฮ้ย ดังเจ้าหน่ะนะ เอ้ย เอ้ยนอนสินแม่ใหญ่จื้น นั่นพระเพทแม่ใหญ่จื้นบ่ลูก แม่ใหญ่จื้นบ่อยู่มื้อนี้ แม่ใหญ่จื้นเพิ่นไปอั่นบ้านโนนสูงไปปลาไอคิวแล้ว ตอนแรกเพิ่นก็มาหรือตอนแรกมื้ออื่นซะโอ้โหจักกันใส่บาทแล้ว สงสัยเพิ่นก็มาเนาะ ในนำข้ามแม่ใหญ่จื้นมาสิเพิ่น เพิ่นว่าสิยอมให้เบาตาย มันคือบ่เป็นพองเนาะ โอ้เป็นพอง ถึงเป็นพองแบบนี้ถึงสิยอมได้พี่น้องเอ้ย ก็ไม่อยากจื้น ไอคิวเอ้ย อย่าดื้อเด้อลูก แม่สิซักผ้าเด้อ แม่สิซักผ้าอ้อมให้เด้ออย่าดื้อเด้อ เฮ้อ อย่าดื้อเด้อไอคิวเอ้ย ไอคิวขี้ไล่ หาก็ได้เดือนหนึ่งกับสิบสี่วันพี่น้องเอ้ย ถ้าไอคิว ถ้าไอคิวลือลือ อืม พี่น้องหลังจากมากับบ่ได้ไปทางใดเนาะเอาน้องไอคิวอยู่เฮือนคือเก่าเพราะว่าแม่ยายจื้นเพิ่นก็บ่อยู่ อันสร้างเฮาก็เมื่อเบิดละเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย เงียบเลยมื้อนี้บ่ได้ยินเสียงตึงๆต่างๆเลย สองมื้อแล้วเด้เพิ่นเมื่อก็ได้ อากาศบ้านนอกบ้านนาได้ยินเสียงแต่นก นกฮ้อง ไอคิวเอ้ย เอาสบายดีปะลุงไหมไหม สบายดีปะลุงมาสบายดีปะลุงเอ้ยไอคิวเอ้ย ปิ้ว สบายดีปะลุงเอ้ย <laughs> สบายดีปะลุงโอ้ย เห็นบ่วะ หาก็ได้เดือนปลายยังบ่เห็นหุ่งเลย ไอคิวยังบ่มองมองไม่เห็นเลย ติ้ว ฮ้อนแล้วดูยามแลงแล้วเดี๋ยวก็สงกรานต์พี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อน เบิ่งแน่น่ะนะ ติ้วดังจ้ะน่ะนะ <laughs> จะคือไผพี่น้องเอ้ย ใช่คือแม่อยู่เนาะขี้ลาย ยังบ่ได้เมื่อบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เมื่อบ้านเมื่อซองอยู่ อืม นอนกับบ่อิ่ม มื้อใดก็นอนบ่อิ่มไอคิวสอแม่ ไอคิวสอแม่กลางคืน ไอคิวสอแม่กลางคืน อืม อืม เอาขี้หาย เอาขี้หาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยบริษนายคิวเด้อ เอ้ยเอ้ยนายคิวเด้อเด้อ นายคิวเด้อ น้องอันเอ้ยพี่น้องเอ้ย แน่ โทรศัพท์ แน่โทรศัพท์อีแดงนะ สวัสดีปะลุงเนี่ยลูก อืมอันนี้เห็นยังน่ะนะ โอ้ พูนบ่าวนี่ก็บุบับบุบับอยู่ เจ้าเพิ่นอยากไปไสเด้เนาะ ไปไสเด้ไอคิวเอ้ย อืม เอาเด็กๆเหมือนบ่ได้ไปทางไหนเลย บ่ได้เห็นหยังเลยมื้อนี้นั่น ไอคิวบ่นอนกันบ่ได้ซักผ้าดอกพี่น้องเอ้ย ปลาแดกซื้อมาแต่บ้านยายอัน น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง